สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับรุจาภาเช่นเดิมค่ะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบสวยทำง่ายค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ วันนี้ก็มีไม้บรรทัดค่ะ แหนบกรรไกรค่ะ ตังเหรียญ อุปกรณ์ที่เป็นริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ตาระฆังเนื้อทรายค่ะ ใช้เบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรค่ะ พับด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ลงมาค่ะ ความยาวนะคะ เส้นสั้นนี้เราจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจับตรงรอยพับค่ะ ทั้งสองเส้นนี้นะคะ เส้นที่สองเราคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามเราคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ เราคล้องเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นี้นะคะ เราจะรวบปลายหางของเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เรานำตังเหรียญขึ้นมาค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยพับเส้นที่อยู่ด้านบนลงมาด้านล่าง ด้านขวามือนะคะ เราพับไปซ้าย ด้านล่างค่ะ เราพับไปด้านบนนะคะ ด้านซ้ายมือเราสอดมาด้านขวาค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ทำการสอดนะคะ บนสอดมาล่างค่ะ ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดไปด้านบนค่ะ ซ้ายสอดไปขวานะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาเป็นรูปตัวยูแบบนี้ค่ะ สอดเข้าด้านข้างนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นที่สองทำเหมือนกับเส้นแรกนะคะ ดึงเบาๆค่ะ แต่ให้กระชับนะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็ดึงเส้นทับอยู่นะคะ ด้านบนนี้ลงมาค่ะ ครบทุกเส้นแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นเลย ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะทำเส้นนี้ค่ะ โดยการม้วนไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วม้วนกลับมาด้านหน้า ก็จะเป็นแหลมอย่างนี้นะคะ เป็นกลวยแหลมอย่างนี้ค่ะ ต่อไปโค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาค่ะ มาสอดเข้าที่หน้ากลวยสีฟ้านะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เราทำสีฟ้าค่ะ โค้งไปด้านหลัง โค้งไปด้านหลังแล้วโค้งกลับมาด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นเราจับท้ายริบบิ้นนะคะ โค้งกลับมาลักษณะตัวยูแบบนี้นะคะ เรามาสอดหน้ากลวยสีเหลืองค่ะ ต่อไปทำเส้นสีเหลืองค่ะ โค้งไปด้านหลังแล้วโค้งกลับมาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นปลายแหลมอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาแล้วก็มาจับตรงปลายริบบิ้นนะคะ สอดขึ้นเข้าไปค่ะ ใต้ใต้ตรง หน้ากลวยสีฟ้าตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ คือเส้นสีฟ้านะคะ ม้วนชายริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแล้วโค้งกลับมาด้านหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นปลายแหลมอย่างนี้นะคะ ทำเหมือนกับเส้นแรกที่เราทำค่ะ จากนั้นเราก็โค้งปลายริบบิ้นกลับเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่หน้ากลวยสีเหลืองนี้นะคะ ถ้าจาอธิบายไวไปนะคะ สามารถกดหยุดสต็อปแล้วก็เข้าไปทวนดูใหม่ได้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ จะแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปประมาณสองรอบนะคะ เราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะ เราก็จะมาดึงชายริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับนะ จัดกลีบไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จัดกลีบไปเลย หลังจากเราดึงกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งดูน่ารักมากค่ะ สามารถทำเป็นสต็อกได้เลยนะคะ แบบดูน่ารักมากค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามให้จาค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะทำ สนใจที่จะเข้ามาทำ สามารถ ทำ เสริมสร้างเป็นอาชีพเสริมของเราได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพประจำของเราก็ได้เลยค่ะ จะมีลายใหม่ๆนะคะ แต่จาจะลงภาพนะคะใน Facebook Facebook ของจามีชื่อว่ารุจาภาลุสอนค่ะ เข้าไปชมผลงานของจาได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ต้องการใช้ งาน เหรียญโปรยทานนะคะ เนื่องในงานต่างๆ สนใจสั่งมา สั่งมาได้เลยนะคะ จาสามารถทำเป็นออเดอร์ส่งให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ หรือบางรายที่มีอยู่แล้วนะคะ ส่ง สั่งมาจาพร้อมที่ส่งได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะจาก็ฝากไว้เพียงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่เข้ามา อย่าลืมชมคลิปให้จานะเกินหกนาทีขึ้นไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ